ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว 399,000 บาท ได้ปี 2015.16 กับ Honda Accord 2.0 EL มาพร้อมกับสีขาวมุกนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่ง ล้อแม็กเดิมโรงงาน กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED ในตัวกันสาด4บาน มือเปิดโครเมียม ระบบห้ามเบรกได้มาดิส4ล้อ สเกิร์ตรอบคันหล่อๆ แบบนี้ ด้านหลังมีสปอยเลอร์หลังโลโก้ Honda เซ็นเซอร์หลังให้ด้วย 2 จุดสีเต็ม มาที่ภายในคันนี้ได้เลขไมล์ไปที่ 202,000 กิโลพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้านขวา cruise control ด้านซ้าย Entertainment Console เนียนๆไร้ริ้วรอย แอร์แบ็กได้มาด้วยกันทั้งหมด 4 ลูก จอบินเดิมจากโรงงานสามารถ touch screen ได้ แอร์ dual แยกซ้ายขวาแบบออโต้เกียร์ออโต้มี shift lock สามารถจอดแปะได้พร้อมม่านหลังไฟฟ้าเบาะหนังสีดำทรงดีมีฉีกไม่มีขาดคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าด้วย memory เบาะ2ตำแหน่ง ที่ห้องเครื่องนะครับ โอ้โห ใสๆเนียนๆ เบ้าโช้คซ้ายขวา เดิมสนิทห้องเครื่องโล่งๆ เลยแห้งๆ แบบนี้ ปั๊มเบรก ABS 4 สูบเรียงวางขวางแบบขับหน้าเป็นเครื่อง VTEC แบตเตอรี่ Panasonic ด้วยผ่อน 7,995 บาท 399,000